สวัส
สวัส
พูดสดๆในกล้องแล้วนะคะ
งานพระแท่นดงรังอ่ะเท่าที่ทราบก็เป็นงานใหญ่ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ แต่มันต้องดึกๆหรือเปล่าเนาะมันจะคึกคืนแต่ที่บินบอกว่าไปเคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะมันก็มาเวลานี้แหละค่ะ แต่เขาก็มีอะไรให้เราดูนะเพราะว่า ด้วยความมันเป็นระหว่างทางค่ะไกลด้วย ถ้าเรามารอกลางคืนเนี่ยอาจจะเกรงว่าไม่สะดวกเนาะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกางเกงคาโก้กันด้วยเยอะแยะเลย อันนี้ไงมันมีตรงซอยนี้เดินอีกแล้วเนี่ยอันนี้ก็อีกซอยหนึ่งนะ มียามาฮ่าก็มาออกจ้า ร้านใหญ่ๆอ่ะจะมีเยอะมากเลยฟิลผ้าห่มผ้าม่านปลอกหมอนเนี่ย เอ้ย นั่นนะคะตรงเข้าไปตรงนั้นอาจจะไปไหว้พระแท่นนะคะ เนื่องจากบินเคย อาจจะเคยมาไหว้แล้วสาธุรอบนี้ไม่เข้านะ โอ้อันนี้ขายชิ้นละ100 100ทั้งร้าน
ไม่เชื่อเรามาดูไม่เชื่อเรามาดูไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เฮ้ยมันมีรองเท้าโกซิตี้ด้วยที่เป็นของเด็กนักเรียนหรือเปล่า
จะได้ขายของ
อันนี้เริ่มแล้วเริ่มเข้าดง ของกินแล้ว
หมดพรุ่งนี้กลับไปเอามาใหม่
อุ๊ยงานใหญ่อยู่ตัว
แล้วคุณพี่ที่เคารพ
งานใหญ่อยู่ตัวเลยแหละอยู่ตัวพอตัวโอเค
เชิญจากขอให้โชคดี มีความสุขความเจริญ
ดูคุณลุงดิ
และวันนี้ก็เป็นวันแรกเป็นวันของเปิดงานนมัสการพระแท่นดงรังวรวิหารของเรา
นี่นางว้าใบเตยค่ะข้างหลังเป็นเยลลี่ แล้วขายถุงเท้าด้วย
นะเราก็จะมีปีหนึ่งเราก็จะมีหนึ่งครั้งหนึ่ง
อันนี้มีกิฟต์กับให้ดูเยอะแยะเลยอ่ะ
นะวัน
น้ำหมวกก็น่ารัก
ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 9 วัน 9 คืนด้วยกัน
นั่นอะไรกับเห็ดหอมมะม่วงอันนั้นเป็น กรอบ
อาจารย์จากแวะได้เลยจ้ามาเขียนชื่อจารึกบันทึกกันไว้ตรงนี้กันที่ก่อนนะคุณพี่ที่เคารพ
นี่ มาถึงแล้วถึงจุดที่เขาขายของกันเยอะๆแล้ว
นะดวงไม่ดีราศีไม่เกิดแวะมาทำบุญลงศพกันเถิด
อ๋อเนี่ยปังเบอร์ก็มาโอ้โห พอเข้าเลนนี้แล้วก็เลนของกินเลย
ดวงจะได้เกิดราศีจะได้ดีจากคุณพี่ที่เคารพ
ข้างด้านข้างในตรงนู้นน่ะ
นะเรามาทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงชะตาราศีให้กับตัวของเราเองนะคุณพี่ที่เคารพ
จำได้ว่าเขาเป็นฟิลร้านขนมจีนนะ เต็มไปหมดเลย เราไปนั่งกินด้วยร้านขนมจีน
เราไม่ได้ทำให้ใครนะคุณพี่ที่เคารพอาจารย์จาก
แล้วก็ยาวไปถึงข้างหน้าตรงนู้นเลยค่ะ
บุญทางการกุศลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงหน้าท่านนี้แล้ว
ไปออกทางออกถนนได้เลยอะทางนู้นอะ แต่ว่าถ้าไปทางนี้เราก็จะไหว้พระแท่น
การทำบุญลงศพ
ถ้าไปทางนี้ก็จะขึ้นไปไหว้ข้างบนโอ้โหแต่แดดร้อนมากเลยอะ
ยาก นอกจากงานประจำปีงานปิดทองเท่านั้นจึงจะมี
จะไหวไหมวะ ลองดูลองดู ไม่ได้เอาหมวกมาด้วย
ในเมื่อท่านมีโอกาสแล้วก็แวะเข้ามาเลยจ้ะ
โอ้โห
มาเขียนชื่อบันทึกจารึกกันไว้ที่สมุดเล่มนี้กันเสียก่อน
ร้านอะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ โอ้โห แล้วจะเอาไงวะเนี่ยเอาทางนี้ก่อน อุ้ยร้อนมากเลยอะไม่ได้เอาหมวกมา เขาจัดของไว้น่ากินนะคะเขาไว้รอลูกค้ามาซื้ออะ โอ้โห โอ้โหฮอต ร้อนเลยร้อนเลย ใครจะมารู้ว่าฉันเดินแฟร์ตอน 4:30ที่แดดมันเปรี้ยงขนาดนี้ โอ้ ย มีขายทุกอย่างเลย รอลูกค้ามา จำไม่ได้ว่าไอ้คราวก่อนนะมันมีที่บังแดดไหมแต่วันนี้ฮอตจ้ะ ฮอตเชียว โอ้ย หยิบทิชชู่ซับเหงื่อซับเหงื่อ อ๋อตรงนั้นถ้าเดินขึ้นไปข้างบนเขาเป็นบันไดสูงๆขึ้นไปค่ะไหว้อะไรเนาะ เคยมาเนี่ยก็จะมาก็อย่างเงี้ยแหละค่ะมาก็มาเดินดูของอย่างเงี้ยแหละ ไม่ได้ค่อยทำบุญเท่าไหร่เนาะเราสายชิมชอบใช้ <laughs> แต่ถ้าสะดวกหรือมีเวลาว่างเหลือๆหน่อยอ่ะ ก็จะทำบุญ เฮ้ย ใครบอกว่าวันนี้โคตรร้อนอ่ะเอาสิ วันนี้กลางวันร้อนมากเลยวันนี้วันที่17 มีนานะคะ วันที่บินมาเดินโอ้ยร้อน เฮ้ยมันต้องตรงเข้าไปถึงตรงนู้นอีกอ่ะ นี่ถั่วกรอบแก้วโคราชร้อนร้อน ร้อน ตอนนี้หันเดินหน้าหาแดดเนี่ย เดินหน้าหาแดด ถ้าเขาจะบอกว่างานมาเดินงานไหน fun fair นี่ ไม่แน่แล้วมันเป็น sunny fun fair แล้วมันร้อนมากเลย แต่ขนมมีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยไอ ทางหน้าเหมือนนั่นแล้วแหละ จะเป็นส่วนที่มีเต็นท์ผ้าใบให้เราได้หลบแดดแล้ว อ๋ออันนี้เป็นเวที หนังกลางแปลงค่ะ เห็นในใบงานอ่ะ มีเยอะนะ มีคนมาเยอะนู้นตรงนู้นซุ้มนู้นขายอะไรขายของขายของกินด้วยซุ้มนู้น ผมดูกางเกงก่อนร้อน อ๋อนี่ไงเจอร่มผ้าใบแล้วเขาอย่างชั่วแล้วชีวิต ก็มีค้าเขาไปนะคะคือของใช้เสื้อผ้า กระเป๋าแล้วก็เป็นของกินค่ะ เอาซี่เจอทองเหลือง เคยเจอไหมล่ะเครื่องทองเหลือง เราเดินต่อ ร้อน มีเครื่องมือช่างก็มีด้วยความเป็นงานแฟร์ที่อยู่ ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะมีครบทุกอย่างแล้วดูชาวบ้านดิ อย่าเรียกชาวบ้านอย่าเรียกลูกค้าลูกค้าซื้ออุ้ยจะมีต้นไม้อะ สวยอะ เฮ้ย โอ้โห มาที่เดียวครบทุกอย่างเหมือนเกษตรแฟร์ ต้นเล็กจิกเดียวมีลูกแล้วดูดิมะม่วง เธอเก่งจังเลยนะ อะค่ะลุยเสื้อผ้า
ไม่มีปัญหานี่น้องก็น้องเราก็ให้
อือฮะ
อันนี้ให้ข้างในคุย
โอ้ยดูน่ารักจังเลยดูดิหนูน่ารักจังเลย อ๋อ อันนั้นเลข ไม่อยากได้เลขอยู่พอดีเลยอ่ะ เลื่อนหรือผักหรืออะไรดีวะเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มาแวะดูร้านนี้คิดว่าจะมี ขอทางหน่อยครับ คิดว่าจะมีสติกเกอร์ที่เอาไปใช้ที่ออฟฟิศนะแต่ไม่มี มีคนกำลังโหทอดกันร้อนๆกลางแดด เฮ้ย เออใช่พี่เคยมาได้หมวกกันแดดที่นี่แหละเออว่านึกออกแล้วจำได้แล้ว ว่าฉันเคยมาแล้วฉันได้อะไรมาบ้าง โอ้ยแม่เจ้าแต่มั่นใจว่ามันตอนนั้นมาไม่ได้ร้อนเงี้ย ร้อนกว่านี้แต่เราไม่รู้อะ โอ้โห แม่ค้ากำลังเตรียมมาอยู่เลยค่ะนั่นแหละค่ะเดินขึ้นไปข้างบนโอ้ยร้อน โอ้ทางมัน slope นิดๆนะเนี่ยตอนเดินเนี่ยเพราะมันจะเดินขึ้นเขาไปไหว้ข้างบนอะค่ะ อ๋อไหว้องค์พญานาค ถ้าใครขึ้นไปไหว้ข้างบน ต้องเดินขึ้นบันไดนั้นไป แต่เรา คนขยันล่ะเราอะ โอ้ยร้อน หลบชายคาก่อน ชื่อว่าเขาถวายพระเพลิงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะมีพญานาคองค์ใหญ่เลยค่ะไล่ตามบันไดขึ้นไปเลย ส่วนเขานี่ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ มางานเขาเนี่ยแหละแล้วก็เดินไปอย่างเดียวส่วนนี้ก็มีการตั้งแต่เขายังตั้งขายไม่เยอะนะคะ อุ้ยไข่ทรงเครื่องมาถึงนี่แน่ เฮ้ย ขนมลาก็มีโอ้ยขนมไข่เต่า กำลังฮอตฮิตเลยเนี่ย เดินกลับก่อน มีชาบูเสียบไม้ก็ใช่สิมันยังไม่ใช่เวลาขายดิแล้วเธอมาเดินเอาอะไรของเธอเนี่ย แล้วก็มีจ้อปูนะคะแล้วก็มีน้ำมีผักมีหมูน้ำตก เอาว่าจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูก่อนว่า งานเขามีอะไรบ้าง เฮ้ย เขายังไม่ตั้งเลย เก็บไว้เป็นบันทึกเลยนะว่างานแฟร์ฉันมาเดินที่แดดยังจ้าอยู่เลย โอ้โห มันเหมือนเดินลงเรื่อยๆอะค่ะ โอ้ย อันนี้ไส้กรอกอีสานย่างน่ากินมากแล้วมีหมูสเต็กด้วย อันนี้เช็ดของทอดนะ นี่ค่ะ มีซาลาปงซาลาเปา ก็คงแล้วแต่ว่าใครจองแผงอะเนาะ เพราะไม่ได้แยกเป็นโซนว่าโซนของกินของใช้ ก็เลยเหมือนเดิมแล้วก็สลับกัน ได้ทั้งของกินของใช้ไปในคราวเดียวกันเลย ถึงระยะทางมันจะยาวแล้วก็เจอนางเอกของเรา นางเอกของเราคือน้ำลำไยมีทุกที่ วันนี้เขามีเป็นน้ำอัญชันด้วยนะ ลำไยอัญชันน่ะเก๋อะ สมัยเห็นแต่น้ำลำไยเฉยๆไป กรีดกราดเลย อะไรติดอ่ะ ตกใจ เมื่อกี้ไฟช็อต เมื่อกี้ไฟช็อตตกใจ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่ห่อหมกย่างหรือหมึกย่างวะ อ๋อหมกย่าง แต่สระอึหาย กลายเป็นหมกย่าง โอ้โห นี่ไง ตรงนี้ใครเข้าใจดิฉันไม่ได้มาเดินเนี่ย ว่ามันร้อนเนี่ย โอ้โห อุ้ยก็ยังมีนะ มีบางล็อกที่เขาไม่ได้ลงร้านนะ หรือว่าจริงๆโดยทั่วไปแล้วเขาก็มาดูกระแสกันก่อน อันเนี้ยถ้าพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาดูคลิปนะ วันนี้จะดูกระแสไม่ได้นะ เพราะเวลานี่คือไม่ใช่คุณจะรู้ว่าคุณเดินหรือคุณไม่เดิน แต่จะช่วยให้คุณได้รู้ว่ามีร้านไหนขายบ้าง เอาถือว่าไม่มากก็น้อยอะนะ ประโยชน์ที่ใครจะมาเห็นจากคลิปนะวันเนี้ย เนื่องจากผ่านมาจริงๆมากาญจนบุรี เราก็เลยรู้ว่ามี งานของวัดพระแท่นดงรังวันแรกก็เอามาสักหน่อย แวะมาชมสักหน่อย นี่ไงเมื่อกี้ผ่านร้านข้าวเม่า ข้าวเม่านี่แหละต้องงานแฟร์ใหญ่ๆจริงๆถึงจะเห็นนะโอ้ยนั่นหอยเสียบไม้แต่เขายังทำไม่เสร็จ อันนี้ตำมีตำเส้นเล็กด้วยอ่ะ อุ้ย จริงไอ้ข้าวเม่าอ่ะต้องงานแฟร์แบบใหญ่ๆแบบ feel กาชาดเกษตรกำแพงแสนอะไรพวกเนี้ย เฮ้ยดูดิอันนี้จะมีทิมเบอร์ลิงด้วยอ่ะ ทิมเบอร์ลิงมันมาถึงพระแท่นดงรังอ่ะ ทิมเบอร์ลิงที่ดังๆที่เมืองทองเขาว่ารอคิวกันตั้งนานอันละเป็นร้อยอ่ะ อันนี้เท่าไหร่วะน่าสนใจเว้ยอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ถึง เราต้องกลับบ้านกลับช่องเรา นี่ไงซูชิก็เริ่มปล่อยค่อยๆทยอยปล่อยออกมา ก็มีว้านี่ อันนี้เป็น ไส้กรอกอีสานแล้วก็มีลูกชิ้น เยาวราชยำนะคะมียำ หอยนางรม ข้าวเกรียบก็มีปังเวอร์โอ้โห
สนับสนุน
เราเป็นคนดีแล้วก็ล่ะเป็นคนดีแล้วต้องเดินไปทางโน้นนะ วนไปดูให้สักนิดหนึ่งว่าเขาขายอะไรกัน
ท่านตามเสียงมา
อ๋อตรงนี้ก็ยังไม่มีคนเนี่ยค่ะขายขนมจีน ข้างในน่ะเป็นขนมจีนทั้งนั้นเลยยันตรงนู้นเลยนะ มาเดินออกสายนอกก่อน ต้องขออภัยนะมันไม่ได้มาตามเวลาที่แฟร์ควรจะมีจริงๆอะค่ะแต่ก็แค่เก็บบรรยากาศให้รู้ว่างานพระแท่นดงรังอะมีร้านอะไรขายบ้าง เขาจัดกันใหญ่จริงๆนะเขากะว่าเป็นงานแฟร์ที่ใหญ่แน่นอนเลยอ่ะ ป๊าดจะเดินถึงหน้าลุงซุ้มนะฉันจะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย
นะ ด้านนี้นะด้านซ้ายดูก็บอกเลยนะ
โอ้ยดูไก่ย่างดิไก่ย่างพิษณุโลก
เราเทียน
เมนูเส้น
นะ
เก่าลัด
เราเทียนประจำ ปีเกิดของเราอยู่หน้าวัด
แล้วคนเขาจะเดินกันตอนไหนเนี่ย
เราได้ไว้แล้วก็เขาทำบุญเราก็จด
วันนี้ไก่ย่าง
นะจดที่จดทางไว้
ไก่ย่างสำริดดูดิโอ้โห
นะ อาทิตย์เปิดแม่ทิศ
เยอะเลยอ่ะ
ที่เปิดเลย นี่เอาภาษาสักหนึ่งกระสอบ
อะไรเนี่ยครับ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย เขียนลงสมุดเนี่ยลูก เราทำบุญให้กับผู้ยากไร้หรือการเป็นข้าวสารไปให้เด็กนักเรียน
อันนู้น นี่ไงพระแท่นดงรังแล้วก็
นะทำบุญกัน
คิงออกโทปูส
<coughs> เรื่องกุศลใหญ่เชิญทุกท่านเลยนะจ๊ะ
ร้านดัง
ทำบุญด้วยแรงศรัทธา
นี่บูชาท้าวเวส
นะมีน้อยทำน้อย
ท้าวเวส
มีมากทำมาก สุดแท้แต่จะทำบุญนะจ๊ะ
โอ้โห ที่มุงนี่มุงเลขนะ
ไม่ได้บังคับนะจ๊ะ
นี่ค่ะวิหารพระแท่นดงรัง เขาเข้าใจทำเป็นจุดเช็คอินนะคะเขาแต่ง backdrop สวยๆอ่ะแล้วก็ใครเข้าไปก็ทำบุญด้วยถ่ายรูปได้ด้วย โอ้โหคุ้มอ่ะ
สร้างกุศลกันไว้
โอ้ยอยากสู้จังเลยอ่ะ
คำโบราณเขาได้กล่าวไว้ว่าเม็ดละหนึ่งชาติหนึ่งชาติโอ้โห
อยากสู้จังเลยแต่ร้อนอ่ะ
ข้าวกระสอบมันกี่ชาตินะเนาะ <laughs> เราเนาะ ทำบุญด้วยข้าวข้าวไม่ขาดข้อนะลูกเอ้ย บุญอะไรไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับทำบุญด้วยข้าวแม่โพธิ์ศพ
ยังไม่ 5 โมงเลย
นะแม่โพธิ์ศพที่ยิ่งใหญ่ที่เรารอดมาได้ก็เพราะแม่โพธิ์ศพ
จะลุยทางไหนตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกัน
นะ
รถจอดอีกทางเดินไปอีกทางวะล่ะ
เป็นแม่ที่สองของเรานะจ๊ะแม่โพธิ์ศพนะ
โอ้ยาวอ่ะงานอ่ะ
และแม่เราก็คนแรกที่อุ้มท้องเรามาก็9 เดือน นะวันนี้เรามาตอบแทนคุณพ่อคุณแม่กันนะจ๊ะ
มีขายแกงป่าด้วยอ่ะ
คุณพ่อก็ความลำบากเหลือเกิน
งานใหญ่ต้องมีทาร์ตไข่พระนคร
นะ นะจ๊ะ
โอ้โห
อุทิศบุญกุศลให้ใครล่ะ
ไม่อยากนึกสภาพตอนเดินกลับเลยอ่ะ
นามสกุลเราด้วยนะ
สิไปต่อ
สร้างกระเบื้องกันอนุโมทนาสาธุ
หรือจะพอสำนี
ต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาก็คือวัดป่าลอยฟ้านะจ๊ะ
โอ้ย ร้อนหลังมากเลยอ่ะ
เชิญทุกท่านเลยจ้ะ
นี่ฟิลขายของไม่ก็ตั้งยังไซเดอร์เด็กอ่ะ
ทุกท่านเลยนะ
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักดีอ่ะ
แล้ววันนี้เรามาสร้างบุญใหญ่กันเนาะ
มีลุยสวนด้วย รถยังมีออกเลยอ่ะ เฮ้ยมีรถหลายเจ้านะเห็นมิซูด้วยเห็นฟอร์ดอีกต่างหากโอ้โห กลับเลยกว่าวะมันร้อน
จบมาให้เรียบร้อยก่อนนะดูนะ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วก็หย่อนใส่ตู้
จะเป็นลม ถ้าเดินตอนรับมันทะลุได้เดี๋ยวไปดูก่อน
รองรับอยู่ด้านซ้าย
ถ้าเดินแล้วทะลุได้ก็น่าเดินเนาะ
เชิญทุกท่านเลย
อ๋อมันมีสองเลนแต่ส่วนมากเลนหลักเนี่ยคนจะต้องเดินอยู่แล้ว
ก็คือตรงนี้
มีลูกชิ้นหมูมีแซลมอนด้วย
เชิญทุกท่านเลยจ้ะ
คูโบต้ายังออกเลยคุณ นี่งานแฟร์ตจวของแท้เลยมีคูโบต้ามาออกเพราะว่าแถวกาญจนบุรีมีไร่อ้อยไง นี่อิซูซุก็มานะจ๊ะ ฝั่งนู้นมี โอ้โหแต่เดี๋ยวคณะปลาแกะก็มากะหรี่ปั๊บ ไก่ย่าง กะละแมเขาย้อย เฮ้ย ร้อนด้วยฮอตอีกโอ้โห ป๊าด จำได้ไงเจอทางแล้ว ไม่ย้อนกลับไปทางเดิมนะมันจะเดินทะลุไปตรงนี้ แต่ดูหน้าปากทางคนเดินต้องอดทนหน้าดูเลย ถ้าเขามาเดินตอนที่ฟ้ามืดก็คงจะได้อะ แต่ฉันมาเดินตอนไหนวะเนี่ยดูดิดูแดด เอาสิดูดิแดดสู้ปะล่ะใจสู้มากเลย มีครบหมดเลยนะอุ้ยน้ำพริกเหรอ น้ำพริกยายสำอางเมื่อกี้ซื้อน้ำพริกไปแล้วอะ แล้วก็มีผลไม้ด้วย มีพ่อแก่แม่แก่ไก่ย่างบางตาล เอาอะไรอะเดินลัดทางไหนอะ เขาจะทะลุไปไหนกันอะ เดินเข้าซอยนี้ดีกว่า คือมันหลายซอยอ่ะไม่รู้อ๋อตรงนู้นเป็นส่วนของการแสดง ไม่ใช่แสดงเขาเรียกอะไรวะการละเล่นนั่นน่ะค่ะเห็นรถไฟด้วย อ๋อ นี่อะไรโรงน้ำแข็งเหรอเฮ้ย มีโรงน้ำแข็งตรงนี้เลยอ่ะเอาสิ มีหอมกระเทียมนะคะสินค้าการเกษตรแบบเรียวๆก็มี เอ๊ะแต่ว่าเขาผลิตน้ำแข็งกันตรงนี้เลยเหรอ ถึงว่าจะไกลอันนี้ซอยนี้เป็นแหล่งรวมหอมกับกระเทียมนะ พริกแห้งก็มี โอ้โห ฉันคิดถูกใช่ไหมที่เข้ามาใช่ต้องคิดถูกแน่นอน
แลกมาเป็นแบงค์ร้อยกว่าพัน
กระเทียมที่ว่ากระเทียมศรีสะเกษอะ
แบงค์ร้อย ก็มาแลกเป็น
ที่มันจะหอมและแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้นาน โอ้ย
เนี่ยหนูใส่ตู้
ร้อนนะครับ
วางไว้เรียบร้อยแล้วหนู
มีมะม่วงกวนด้วย มะม่วงน้ำดอกไม้สวยๆเหลืองๆเวลาขายเขาอยู่ด้วยกันหลายเจ้าอะ
นะ กุศลเท่านั้นที่เราตั้งใจสร้างกุศล
เลยไม่รู้ใครจะต้องซื้อเจ้าไหนอะ
นะ ซื้อข้าวเป็นกระสอบ นี่ เราทำบุญเอาไว้
ดูปลาดิคะปลาแห้ง
ครอบครัวของหนู
ปลากรอบ
อย่าไม่อดไม่อยากอย่าอุดมสมบูรณ์สาธุนะจ้าเอาโมทนาสาธุโธ
เฮ้ยกล่องนี้ 100 เดียวเอง
แล้วเราก็ทำบุญให้พ่อกับแม่ของเรานะจ๊ะ
สุดซอยออกมาแล้วนะสุดซอยของสินค้าการเกษตร
เชิญทุกท่านเลยนะ ไม่ใช่เอาไปทิ้งข้างวิหารเอาไปวางข้างทางมันไม่ได้ประโยชน์นะหนู
ก็เลยเจอด้านนี้มีคนปั่นจักรยานมาด้วยเหรอ โอ้ยร้อน
มันจะเกิดโทษเอาซะอีก
โอ้ย
นะ
อันนี้ใช่ที่เดินมาเมื่อกี้ไหมวะ
ถ้าด้านหน้าผมมีมาต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาก็ข้างหน้าอีกนะจ๊ะ
เฮ้ยไม่ใช่นี่คนละอันอีก
นะคนละแบงค์คนละใบเนาะ ผมบอกว่าทำบุญนะแม่สุตปาเนาะ
โอ้มันหลายซอยอะ
ข้าไม่ขาดข้อ
วงเล็บถ้าเดินกลางวันน่าจะสนุกมากเลย
มองไม่ขาด
นั่นค่ะมีที่ส่วนของการให้นมสัตว์ด้วยนะอุ้ยตรงนี้ลงโฟแล้วเย็นโอ้นี่เจอชิงช้าสวรรค์
ข้อมือไม่ขาด โอ้จบเขามีหน้าที่นี้
นั่นครับ
ก็ได้อยู่แล้วนะ
เจอชิงช้าสวรรค์แล้วแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เปิดอ่ะแล้วก็มีบ้านบอลด้วย มีไวกิ้งอ๋อตอนนี้โซนของเล่นแล้วก็เห็นริบๆนะม้าหมุน เราไม่เดินไปนะ นี่ไง นั่นไง เห็นไวกิ้งป่ะใครเห็นไหมเนี่ย โอ้ยดูส่วนของห้องน้ำเขาดิคะดูสะอาดอ่ะ ใครมาไม่ต้องกังวลเลยได้ห้องน้ำอ้าวแล้ว ข้างล่างมันจอดรถได้เหรอเพราะนั่นค่ะเวที นั่งเวทีการแสดงอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวผมเองก็
ในใบงานศิลปินเยอะมากโอ้โอ้นั่นไงเจอแหล่งรวมความแม่นแล้วข้างในลึกๆนั่นเป็นต้นไม้
นะเดี๋ยวก็
อ๋อฟีลมันเหมือนงานกาชาดนี่แหละ
เรียกกันง่ายๆก็
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วปกติไม่ได้เดินมาเก็บรายละเอียดเลยไม่รู้
ว่า ผมก็ยังไม่ทราบว่าชื่อจริงท่านทำอะไรเนาะ
อ่ะค่ะนี่
เป็นผู้อาวุโสหน่อยนะ
โอ้ยคิดดูนะถ้าเป็นตอนกลางคืนไฟจะสวยขนาดไหนเนี่ย
รุ่นพี่ของผม ก็จะมอบไมค์
นี่เดินไปเรื่อยๆก่อน
สายสวรรค์ให้กับ
เฮ้ยร้อน
โฆษกต่อจากผมเชิญเลยครับ
จะ5 โมงแล้ว ยังเดินตากอยู่เลยเฮ้ย เจ๊น้อยลูกชิ้นเดือด ฉันเดินถูกทางฉันกลับไปรถถูกไหมเนี่ยโอ้สวยอะ โอ้ยเส้นนี้มีเสาแดงๆค่ะซ้ายขวาสวยจัง ต้องแสงแดดจะสวยเลยอะ อ๋อตรงนี้ก็ feel เหมือนถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งอะ แล้วสรุปตรงไหนคือเส้นหลัก เดินไปเถอะเธอ เธอจ๋า เส้นหลักมันต้องมีสักเส้นหนึ่งอะ เรารู้แล้วเดี๋ยวพี่จะเดินไปสุดทางแล้วพี่ก็จะออกทางขวามือพี่ก็จะถึงลานจอดรถเขาไปแล้ว เฮ้ยร้อน อุ้ยขนมเบื้องถังแตก อันนี้มันยังไม่ได้ค่ำมาก มันก็ต้องเดินสู้กับแสงแดดไปหน่อยอุ้ยนั่นไงปลาทูที่เขาทอดเป็นตัวตัว อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะทอดตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ซื้อไปทอดเองก็ไม่ได้แล้วเหรอวะ ซื้อไปทอดเอง เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลย งาน ใหญ่ ใหญ่คือยังไม่เห็นคนนะแต่ว่าสถานที่จัดงานใหญ่ แม่ค้าพ่อค้าก็เยอะ ต้องเป็นแหล่งที่คนในจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีและแวกใกล้เคียงเนี่ยต้องได้มาแน่ อุ้ยตรงนี้เมื่อกี้ที่มันบอกว่าเจอบ้านบอลใช่ไหมตรงนี้ก็มีบ้านบอลอยู่แล้วนะ เห็นว่าบินจะกลับแล้วนะ เดินทะลุทางนี้ ไปละเดี๋ยวบินกลับไปที่รถแล้วนะ โอเค ขอบคุณนะคะวันนี้ผ่านมาเก็บบรรยากาศคร่าวๆของวันแรกแต่แค่ไม่ใช่เวลาที่มันจะต้องมีงาน ฉะนั้นก็ดูเอาไปแล้วกันว่าวันนี้ร้านมีอะไรบ้างคร่าวๆนะแดดร้อนมาก กลับแล้วค่ะบ๊ายบาย